สวัสดีครับผมเซียนน้อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จนเลขสีออกหัวก็ พ่อกัน
จักยากยัง
จักยากยัง
ยากน้ำแลน
<laughs> แล่นไปบ้านข้อเขียว
แม่น <laughs>
<laughs>
แล่นไปบ้านยา บ่ว่างจักเที่ยวรถคำมาแรงมาไปรถ คันบ่ไปก็จั่งซี้รถ
ครับ
นา
ฮะอ๋อ
นาแผ่น
ง้อบ่
นางว่า ว่านแขนศอก
ครับ บ้านนี้ เซียนน้อยหลักหน่วยเนาะครับเนาะคือหลักใด
หลักหน่วย
เซียนน้อยหลักหน่วยหลักหน่วยนี่โอ้ยเบิดปีเบิดชาติ
ค่ะ หมดปี หมดศาสตร์
บ่เคยพลาดบ่ครับคือจังได
บ่ ก็มีพลาดอยู่ดิ
โอ้มีพลาดอยู่บ่
บ่แม่นว่าบ่พลาดมีอยู่
ติ มีพลาดคือกันแต่ว่าหังเข้าดีอีหลี
แม่นค่ะ เข้าดีค่ะเข้าดีคัก
ครับ
อีหลี
งวดเพิ่งนึงเป็นจังไดครับเซียนน้อยครับ
โอ้ยงวดหนึ่งว่างหันเนาะเข้าเต็มๆจ้ะ
เต็มเต็มเลย
เต็มเลยบ่ต้องกลับเลยแหล้วจังว่าหลักหน่วยเนาะ7ว่างหัน
หลักหน่วยบ่ครับเข้า7
หลักหน่วยเข้า7
เข้าล่าง
เข้าล่าง
เลขจับคู่เส้นหน่อยเป็นไงครับงวดวงหนึ่งนี่
โอ้ยเลขจับคู่
หัว
หันหัวปั๊บโดด
หันหัวปั๊บ
เน้นเก้า
เน้น97
มักตีลังกาเนาะ
แม่นค่ะ
เน้น97ออก67
ออก67ค่ะ
เดี๋ยวงวดนี้ต้องตีลังกาอีก
งวดนี้จังว่านี่แหละมันสิตีหรือบ่ตี
ครับ
วิ่งรูดนี่ ปกติแล้วก็ คักอยู่ดิ
เลขวิ่งรูดนี่
แม่นสองตัว สองตัวมาตัว
เลขวิ่งรูด2ตัวมาตัว
แม่นผู้ใดมักวิ่งมักหยังนี่แหม
ครับแล้วก็หลักหน่วยนี่คือถ้าบ่มีในตัวเลขที่เซียนน้อยให้ว่าเป็นหลักหน่วยนี่ถ้าหลักหน่วยมาบ่เข้ากันนี่บ่ต้องซื้อเลย
แม่นค่ะ
ทิมไปโลดบ่ได้เงินคันซื้อก็เสียเงินซื่อๆบัดนี้งวดนี้เป็นจังไดครับเฮ็ดแล้วไปบัดนี้
ทิมโลด แม่นเสียเงิน งวดนี้ก็เฮ็ดไว้แล้วล่ะ หกก็เฮ็ดว่างหัน
พอก็เฮ็ดว่าหั่น
ยากอยู่ก็เลยหกก็เฮ็ด คันบ่ว่าสิออกช่องก็เลยบ่เฮ็ด คาแต่ยาก
เอาหน้าก็บ่ได้เฮ็ด
แม่น
ยากหยังสมอน
ยากหยังติ
<laughs> ควายก็บ่ได้เลี้ยง <laughs> ยากนำคน
ยาก ยากนำคนยากนำคน
<laughs> ครับ
แล่นหน้าแล่นหลังอยู่
ครับ
มื้อเช้านี่ก็ยากคือเก่าดิ
แน่
โอ
พู้นแล้ว
้
ก็ไปตามหาแนวทางนี่ล่ะ
เมื่อเช้านี่เอ้าเมื่อเช้านี่ไปนำกันมาดิ
โอ้
ก็นั่นตัว
เป็นจังไดเห็นแนวทางพ่อเสริฐเราเป็นจังไดมาเข้ากันกับเซียนน้อยบ่คิดว่า
เข้าอยู่ดิ
นะ
เข้า
เซียนหน่อยเป็นตลอดที่หลัง
แต่ว่าหัน เข้าหลักหน่วยดิเข้ากัน
หลักหน่วยมาเข้ากันครับพ่อเสริฐอีก
มัก อยู่มักหลักหน่วยที่เพิ่นจัดให้เป็นคู่เนาะ
ครับ
ตั้งแต่รอบแรกพุ่นมักนำเพิ่นอยู่ดิ
ครับ ฟังความฝันพ่อเสริฐเมื่อเช้านี่เนาะ
ค่ะ
อู้ผมล่ะใจขึ้นฮึบๆๆเลย เพราะฉะนั้นมันมาเข้ากันซะมันสิเป็นจังได๋ซั่นนี่คันโยนใส่คักๆสิบ่หงายหลังตึมบ่เนาะซั่นนี่งวดใดถ้าโยนนี่ มัน
ออดหลอด
ออดหลอดแหม
โดดดิ
แต่ว่าคือมักแท้ซะนี่เลขพ่อเสริฐงวดนี้ก็ได้จังว่ามารอเบิ่งว่าสิมาจับใส่กันกับเซียนน้อยว่า มันสิมาในแนวทางเดียวกันบ่ซั่นนี่กับเลขพ่อเสริฐกับเลขเจ้าของเองนี่ล่ะเพราะว่าเลขเจ้าของก็3ตัวแตกพุ่นนี่งวดวงนึงนี่
อันแล้ว โอ้ยงวดบางหันได้ยินคนนำโชคคนมีโชคว่า
ครับ
จังได๋หกก็มางวดบางหันซั่นคิดในใจอังม่องอังม่องอยู่
ครับ
เอาเก็บไปใส่คักๆว่าซั่นคิดว่า
เข้าเลย67
เข้าปึ๊บเลยบ่ได้กลับยากจักเม็ด
ครับ
คันบ่อยากเว้าบ่อยากอันนี้ซื่อๆบ่อยากขัดคนมีโชคเด้
ครับเอาคนมีโชคกันเน้นแต่ที่67งวดวงนึงนี่
หันแล้วก็จังว่าเพิ่นคือสิมาเข้ากันแท้เลข
ครับ
สิออกบ่เนาะเพิ่นคือสิได้เนาะคันมันออกตัวนี้ว่าซั่นคิดว่าเป็นจังไดบัดนี้เลขออกมา
ครับ เทิง 6 เทิง6บู๊ยบ่มีหม้องอยู่แล้วห้องโอ้ยๆอยู่ของบ่ได้ซื้อเลขเจ้าของ
ว่ามันเจ็บท้องสิ ว่าแต่ได้ออกตรงๆมาไหนก็มีโชคเจ็บท้องมานั่นโอ้ยโลด
โอ้ยรถที่จักโอ้ยหยัง
อาจารย์ไข่ก็จนว่าให้เนาะบอกแล้วว่าเป็นหยังคือบ่ซื้อเลขเจ้าของว่าซั่นอาจารย์ไข่ก็จมให้เด้ว่าเฮ็ดเลขออกมาคักๆ3ตัวแตกว่าซั่น เอาบาดนี้เบิ่งดูครับบัดนี้เลขเซียนน้อยอธิบายให้ฟังจักหน่อยแหน่เป็นจังไดแนวทาง
เอาเด้อบาดนี้ว่างหันลืมเขียนอยากตัวน้อยจักหน่อยมันพื้นที่
เดี๋ยวซูมใกล้ๆเอาก็ได้ครับ
มันเต็ม
โอ้ยมันก็บ่ตัวน้อยล่ะคันใหญ่ปานนั้น
ตัววิ่งแม้เพิ่นสิบ่เห็น
โอ้ตัววิ่งเดี๋ยวอ่านก็ได้ครับ
นั่น
เอาบัดนี้ซูมเด้อบัดนี้เด้อกล้องหลายตัวซอยกันซูมเด้อ
เด้อ นี่เด้องวดวันที่1 กันยายน 2566เด้อวิ่งรูดของ เซียนน้อยหรือคนนำโชคเนาะค่ะ
ครับ
0 กับ 6เป็นจังไดสองตัวนี่ มักนำบ่
มักทั้งสอง
วิ่งรูด0กับ 6ตัววิ่งรูดนี่ไปทั้งบนทั้งล่างบ่ครับ
แม่นนี่ ไปทั้งบนทั้งล่างได้แต่ว่าเน้นไปทั้งบนเด้อเป็นสูตรของบน
ครับ
แต่ไปล่างได้บางเทื่อมันก็ลงมาล่างอยู่
บางเทื่อก็ลงล่างแต่ว่าเน้นไปทางบน0กับ6นี่
แม่นจ้ะแม่น ค่ะนี่ส่วนหลักหน่วยนี่เนาะ คันบ่มีอยู่ในนี่เด้อ จะซื้อให้เสียเงินเด้อ หลักหน่วยนี่ มี0มี6มี2มี9มี3ค่ะ บางเทื่อก็กอดข้อกันมาเลยนี่9กับ 3นี่ละสลับอายุนี่ละวิ่นเอาโลดบางเทื่อเขาฮอด3 ตัว
ครับ โอ้ยคือไปคนละทางเลยเนาะบาดนี้
เขาฮอด3ตัวใช่ดิ
เลขอยู่ในนี่นี่สูตรคนมีโชคบ่มีจักโต
บ่
ครับ
เอาลองเบิ่งบ่มีก็ได้
คัน งวดนี้เด้อคันคนมีโชคหลุดนี่เซียนน้อยเข้าเต็มๆถ้าเซียนน้อยหลุดคนมีโชคเข้าเต็มๆ
เขาคัก ก็สิเข้าติ
ครับ
เอาสูตรไผสูตรมันเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับแม่นเลขสูตรแต่ว่าอย่าลืมว่า
สูตรไผสูตรมัน
งวดนี้มันเป็นเลขสัญจรเด้ครับงวดนี้
ค่ะไปจังไรก็ได้เด้
แม่น
นั่นล่ะ
สัญจรสระบุรี
โอ้คืออ่อนแท้สมุดก็ได้เนาะเห็นบ่
อย่ายับดูตัวเนาะจะค่อยสิเห็น
ก็จังว่ามันอ่อนแหม
ครับเอาเบิ่งเด้อบาดนี้
เขียนตัวหน่อยอย่าง
เดี๋ยวผมสิอ่านทางใต้บังครับมือทางใต้บัง
นี่บ่
แม่นโอเค
เอาซ้ำนี่บ่เพราะว่า
ครับส่ำนี้ล่ะโอเคเดี๋ยวเด้อ
สิมีการตัดให้อยู่ดิ ตัดได้บ่
อ๋อมีตัวตัดพร้อมบ่เอาตัด
ตัด
ตัดเลย
โลดครับตัดเลย
เอาซะ
ตัดตัวใดขีดขาโลด เพราะว่าอันนี้ให้เบิ่งชุดเต็มก่อนเนาะ
ชุดเต็มเด้อนี่เด้อ
อ้าวบาดนี้ผู้ตบยุงก็มีบาดนี้
เอาบาดนี้ เบิ่งเด้อบาดนี้ จังซี่ก็สิเป็นไปยากอยู่เนาะนี่เนาะ
ครับ
เอาโลดให้มันเหลือหน่อยลงเนาะ
ครับ
จังซี่ก็สิขีดออกซะดอกนี่ จักสิออกบ่ออกล่ะแต่ว่าในใจเจ้าของว่า บ่มักค่ะบ่มัก
ครับ
เอา ไปจังซี่เนาะแต่ว่าเด่นก็มีคือกันนี่บัดเด่น นี่เด้อค่ะ
ตัวเด่นกับวงเลยครับ
นี่ค่ะ กลับให้พร้อมเด้อบ่ต้องกลับยากนี่ค่ะกลับเลยค่ะ
0660กลับพร้อม
ค่ะ นี่ล่ะบัดนี้
ครับ
นี่ย่านอยู่ย่านมันหันหัวให้หันได้เด้อ9กับ6นี่เด้อ นี่ค่ะ นี่ละให้ซ้ำนี่ล่ะให้สองชุดกับพ่อ
อ๋อตัววง
เลขชุดนี้สิไปล่างซะดอกผมว่า
จักสิไปไส มักไปจั่งใดก็ไปจังซั่นล่ะตามนั้นเด้อ
002คือบ่วงครับ
02ก็บ่มักเนาะ
ชอบส่วนตัวมาเส้นหน่อย
ชอบ หวยออกวันศุกร์มันบ่สิมานี่
แม่นครับ
หวยออกวันศุกร์
ให้ระวังในเด้อค่ะติด3
บาทนี้เป็นหยังคือตัด03เอาให้ผมถามแหน่
สิกล้าออกอีกอยู่บ่หึ
เอาเป็นหยังคือสิบ่กล้า
นายกเด้ จักแล้วคือออกดูแล้ว
นายกนี่นายกคนที่30
สนี่
มีที่มาเด้อครับ0330งวดนี้
บ่
ก็ตัดหยังก็ตัดได้แต่ว่า0330นี่
เอาไว้ค่ะบ่
เอาไว้ซะเด้อจังไดก็ได้
อันนี้ ก็แล้วแต่เด้อค่ะแล้วแต่สิไผสิเอาไว้ก็ได้ แต่ว่าของเซียนน้อยนี่ตัดให้เด้อ
เซียนน้อยตัด3หาง2หางนั่นเป็น ตัวเลขของอาจารย์ไข่ให้ไว้66กับ03เซียนน้อยตัดออก
บ่ เอาไปทิมเลย
<laughs> เอาไปทิมเอา เซียนน้อยเอาอาจารย์ไข่ไปทิมแล้วบาดนี้
สูตรของเซียนน้อยเป็นสิ
ครับ
มาบนมาลางบ่ฮู้เด้อตอนนี้แต่ว่าเฮ็ดสูตรนี่เป็นสูตรบน
วิ่งรูดศูนย์กับหก
สูตรนี้เป็นสูตรบนแต่ว่ามาล่างได้คือกันเนาะครับเนาะ
มาลางได้คือกันแต่เซียนน้อยมักตัวเดียวเด้
ตัวใดครับ
6006ค่ะ
เป็นเก้าก็ได้เด้อค่ะ
มักตัวนั้นเลย
มักตัวนี้ล่ะ
มันก็มีเก้าอยู่นะ
โดยปกติอุ้ยผมจำได้งวดนั้นเซียนน้อยมักเลขอีหยังเนาะออกเต็มๆเลยมักเลขตัวเดียวออกพร้อมงวด
มีเก้าอยู่
เต็มเด้
3งวดหรือ2งวดก่อนหน้านี้
16
บ่แม่นงวด62บ่
03บ่ได้ว่ากันถือค่ะ
6226ก็ถือเด้อของเซียนน้อย
แล้วก็ 616
ครับ
16ก็ออกเต็มๆ53ก็ยังเต็มๆอีกว่างั้น
ครับ
ที่ถูกเรียงกันมาเนาะ
ให้ว่าออกได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ จับคู่
นะครับเลขจับคู่ของเซียนน้อยมานี่ให้ว่าหลักหน่วยก็เป็นไปได้ทั้งบนทั้งล่างคือกันเอาบัดนี้สรุปสู่ฟังครับผมเซียนน้อยพารวยหรือว่าคนนำโชค
แม่นค่ะ
หรือว่าเซียนน้อยหลักหน่วยนะครับผู้เดียวกันนี่แหละครับคนผู้สีอวบๆจังซี่ล่ะเนาะ ให้วิ่งรูด0กับ6นะครับแล้วก็ หลักหน่วยเพิ่นให้มาหาตัวมี0มี6มี2มี9แล้วก็มี3นี่คือให้จับไว้หลักหน่วย
วิ่นนำในเด้อวิ่นได้
นะครับสามารถจับวินกันได้ นะครับมานี่เลขจับคู่นะครับตัด00กับ66กับ03นี่ตัดออก เฉลือ06 02 09 60 62 69และ63เน้นอยู่2หางก็คือ06กับ09เอ้ย60เน้น60นะครับ กลับให้พร้อมแล้วล่ะ06ก็ได้ ให้ว่าเป็นตัวเน้นตัวที่เซียนน้อยชอบมากที่สุดนี่คือ6006
ค่ะ
เอาลองเอาไปรุ่นเอาไปพิจารณาลองเบิ่งนะครับสอบกระจัดคัดก็ผ่านนะครับเนาะ งวดนี้ส่งมั่นใจบ่ครับเซียนน้อยคิดว่า
มั่นใจใช่ดิมัน
งวดนี้บ่
แม่นค่ะ
นะ
มั่นใจ60ตัวเดียวได้หวน
มั่นใจ60ตัวเดียวเลย
แม่นค่ะ
อ๋อ09นี่เอาตีลังกาไปซื่อๆบ่
เอาไว้กันไว้
เป็นจังสั้นสรุปว่าเซียนน้อยมั่นใจ6006ตัวเดียวเลย นะครับตัว09คือจับมันตีลังกาซื่อๆนะครับส่วน036600นี่ ที่ตัดออกถ้ามักกระจับไว้ นะครับเพราะว่าเลขมันออกได้ทุกตัว นะครับออกได้สุดตัว
แม่นค่ะแม่นแม่น
นะครับ เอาโอเคครับผม
อยู่ในนี้มี63บ่
มีครับ
มีค่ะ
ระวังดีๆ63เซียนขาชัยภูมิให้มา
ค่ะ ให้ระวังเลยเด้อค่ะ63เพราะว่าหวยออกวันศุกร์นี่สิเด่นที่3อยู่เด้
ครับ
ติด3ค่ะ
63เนาะครับเนาะ63 นี่ก็ระวังไว้ดีดีๆคือกันนะครับไอ้ว่าเป็นตัวร่องก็ได้เห็นบ่ครับ63 นี่
ค่ะ ได้ได้ค่ะ
63นี่ว่าเป็นตัวร่องก็ได้
ค่ะ
อ่ะโอเคครับผมเมื่อแล้วตัวหรือว่าเส้นในมีอย่างฝากบ่ครับ
เบิดแล้วบ่มีหยังดอกก็บอกแกล้งแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
โอเคครับผมนั่นก็ขอบคุณเส้นหน่อยหลายๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พอดีเลย